Yo what's up วันนี้นะคะ เป็นวันที่ 12 เมษายน 2024 นะคะ วันนี้มีไปทัศนศึกษาที่เฟิ่งจิงค่ะ วันนี้นะคะ นัดขึ้นรถเช้ากว่าเวลาที่ปกติเราเรียนนะคะ คนเยอะมากเป็นเพราะว่าเด็กมหาลัยก็ออกมาเรียนเหมือนกัน รถบัสมาจอดรอแล้วนะคะ ของเราเป็นรถบัสหมายเลข1 เจอแล้วนะคะ รถบัสคันที่1 มีห่าวชอครูมาพร้อมมาก <laughs> รถออกแล้วนะคะ นักเรียน 12 คน ครู 4 คน รถใหญ่มาก
Buckle up your seatbelt.
มาคาดเข็มขัดก่อนเลยนะคะ
离上海的市中心很远
ไปที่จิง
啊，far away from downtown
ซาน District นะคะวันนี้
of the city 啊。Several water town,
เช้าจิงซาน บ่ายเฟิงจิงนะคะ
but some water town it's already become very commercial. A lot of tourists go there, and the rest
ไปดู ชีวิตริมน้ำนะคะ
is from the mainland.
ดูอาหารการกิน
So
แล้ว ก็ดูสะพานเก่าๆอยู่ที่นี่ไม่อดตายนะคะ
totally they have 39 bridges in that.
ต้องมีคนเอาขนมมาแจกสักคน อายุต้าเอาขนมมาแจก อย่างเดียวไม่พอนะคะ แจก2แจก3มีต่อชิ้นที่3นะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ จุดแรกเขาจะให้เข้าไปดูวิธีการวาดรูปของชาวนา Go go ไปค่ะ รถคันแรกนะคะ เข้าก่อนเลย บรรยากาศชาวนา เรียนวาดรูปกันนะคะ มาค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้เลือกนะคะ เห็นบอกว่าแพนด้าอยู่ข้างใน ไม่ค่ะ
它的特点是什么？它的特点是那个色彩鲜艳，色彩非常的丰富，
แพนด้า
而且它的颜色是色块。我们毛笔画的时候，毛笔再放下去，
ก็จะมีการสอนนะคะว่าวาดยังไง
然后就是
And inside you can use more power.
不要就是整个人整个熊猫。
ถ้าเราวาดสำเร็จนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จะออกมาเป็นอย่างไร
那这个颜色，这幅画我们
เขาให้เริ่มจากสีขาวก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวลองดู คนอื่นตั้งใจวาดกันสุดๆ
对，因为这个背景色它比较浅，然后就是出来，
ให้ ลงสีอ่อนก่อนเพราะว่า
所以待会就是绿色在就比方说柳条啊、小草啊，就用绿色再放上去，画起来就是不会影响那个颜色，而且画起来既快又好。
สีอื่นเนี่ยมันสามารถปิด พวกสีขาวได้นะคะ น่าจะเพราะว่ามันจะได้ไม่เลอะเทอะ เสร็จแล้วนะคะ แพนด้า ความเหมือนกันอยู่ตรงไหนไม่มี คนอื่นเขาวาดกันเร็วมาก นี่คือเหลือกันแก๊งแค่นี้ เสร็จแล้ว
绿色的。
เซ็นชื่อนิดนึงนะคะ ดูผลงานเพื่อนๆนะคะ มีแพนด้าสีแดงกับสีส้ม จากเพื่อนชาวเนเธอร์แลนด์ บริการใส่กรอบนะคะ 15 หยวน นี่ ของเรา นี่ของฮาร์ดี้นะคะ เลือกจักรยานนะคะ ส่วนของไมลี่นะคะ เลือกแพนด้า ไปค่ะ ไปพิพิธภัณฑ์กันต่อนะคะ เพื่อนๆรอแล้ว ธรรมชาติสุด ถึงแล้วนะคะ พิพิธภัณฑ์
The best location,
จุดต่อไปนะคะ จะไปเฟิงจิง Ancient Town จะเป็นเมืองเก่านะคะ
the Starbucks occupied.
ที่มีอายุ
<laughs> Inside water have a Starbucks.
ประมาณ 700 ปี
The Starbucks is
แล้วก็ยังมี ประชากรอยู่ในนั้นจริงๆ
built nearby the a three bridge called the Fengjing Sanqiao.
มี การขุดคลองนะคะขุดแม่น้ำทะลุ แบบเมือง
That's the most famous tourist attraction, tourist place
เอานะคะว่าสะพานไหนเป็นสะพานไหนนะคะ
in Fengjing. You can see 100 years ago.
ถึงแล้วนะคะ แสดงว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต ใช่ เราเป็นนักท่องเที่ยว จากทางเข้าข้างหน้าตรงนู้นมานะคะ เดินมาประมาณ 150 เมตร มาถึงตรงนี้เริ่มจะเก่า เริ่มดูเหมือนเมืองเก่า มีแต่คนมาทัศนศึกษามั้งเนี่ย จะเป็นซอยที่มันขนานข้างคลองนะคะ ก็ให้เดินไปตามทางเนี้ยค่ะ มันจะมีทางเดินไปแล้วก็เดินกลับ เมืองโบราณนะคะ ร้านค้าดังไม่พลาดที่จะมา เห็นว่ามีสตาร์บัคด้วย ปัญหาตอนนี้คือจะกินอะไรก่อนดีนะคะ นี่ เจอสะพานโบราณพร้อมคนโบราณ และวัยรุ่น นักเรียนอย่างเยอะ กินข้าวกันร้านนี้นะคะ ไปค่ะชาวคณะข้าว วิวดีมากนะคะร้านนี้ ถามว่า ใช้โปรแกรมแปลค่ะ วิธีนะคะ เอาชื่อร้านนะ มาเปิดในแอปสั่งอาหารนะคะ แล้วก็เข้าไปดูเมนู คุณครูช่วยสุดฤทธิ์ มาแล้วนะคะ เมนูแรกไข่ โอ้ ผัดมะเขืออย่างชอบ ข้าวมาแล้วดีใจ มาอีกแล้ว โอ้ เนื้อวัว ข้าวผัดนะมากมาย ไปเดินเล่นกันต่อนะคะ จากร้านข้าวนะคะ มาตรงนี้อุ้ยสวยมาก ช่างเป่าแก้วนะคะ มาซอยข้างสตาร์บัคนะคะ ค่อยสัมผัสบรรยากาศเมืองเก่าหน่อย ฝึกวิชาซื้อของนะคะ ก็มีวาดรูป วาดสวยมาก
我这个一起，这
โอ้ มา
给你。
หอมมากค่ะ อร่อย ชิมทุกที่นะคะ ชิมได้ทุกร้าน นักท่องเที่ยวอยากนั่งเรือนะคะ แต่ว่านั่งเรือเนี่ยลำหนึ่งไป20 หยวน ไปค่ะ ไปดูข้างในกันนะคะ ถ่ายรูปข้างหน้าเสร็จแล้ว แต่ข้างในห้ามถ่ายรูปค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ข้างในเมื่อสักครู่นี้เป็นงานศิลปะ งานไม้แกะสลักหินแกะสลักนะคะ แล้วก็มีภาพวาด เจอรสมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศโคตรสดอ่ะ สวยด้วย มาค่ะ อีเตียนเตียน <laughs> มานะคะ หนึ่งแก้วจัดไป แก้วใหญ่จัดมา ห้องสมุดชื่อดังในอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้างในมีคาเฟ่นะคะ ตอนนี้เวลาบ่าย 3นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวเนี่ยแนะนำให้หลีกเลี่ยงช่วงเที่ยง เพราะช่วงเที่ยงนี่คือเด็กนักเรียนอะไรเงี้ยคณะทัวร์เยอะมาก แต่ตอนนี้คือโล่งมาก ตอนนี้เที่ยวกันเสร็จแล้วนะคะกำลังกลับไปที่ลานจอดรถค่ะ จบแล้วนะคะวันนี้ขึ้นรถกลับโรงเรียนกัน